ฟาร์มสวัสดีค่ะ ให้ข้าวไก่ค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกหกจ้า ให้ข้าวไก่นำกันได้ค่ะ เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นไปค่ะ ให้ข้าวไก่ จะตีกันลูกจะตีกันบ่อึด อะตีกัน เอา <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอดัมฟาร์มในเด้อค่ะ เพื่อเป็นทางสร้างรายได้ค่ะ YouTube ช่องอดัมฟาร์มแล้วก็เพจอดัมฟาร์ม <laughs> สวัสดีค่ะ